เสน่ห์แรง หน้าลองลิ้นชิมได้ไหม ใครกันหนออะไรก็
อ่ะอ่ะพามาดูอ่ะพามาดูดนตรีนะจ๊ะ
เจ้าแม่เนื้อเย็น ต้องอายแพ้ ถูกหลอกให้รักแล้วมาปล่อยลอยแพ้ถูกฝากลอยแพ้ โดเรมีโดเรมีสั้นลายลูกพ่อเวลาสักสามนาที เอาไปต้องชมว่าหนูเสียดีก็จบเพลงนี้อย่าไปดีก็แล้วกันโดเรมีโดเรมีสั้นลายลูกพ่อเวลาสักสามนาที เอาไปต้องชมว่าหนูเสียดีก็จบเพลงนี้อย่าคุยดีก็แล้วกัน
โอ้ เออจบเฉยเลย
ขอบคุณครับ
เมาเหล้าเช้าสายก็หายไป
ครับ
สวัสดีทั้งห้าท่านสวัสดีทั้งห้าท่านครับ วันนี้พามาเที่ยวงานปอยหลวงครับ
ขอบคุณพี่อ้อยครับขอบคุณพี่อ้อยน้องเด็กขอบคุณ ครับผมเอาเคลียร์ไปดีก่อนนะเคลียร์ไปดีก่อนเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ
ขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะครับขอบคุณเจ๊อ้อยน้องบลูนะครับเจ๊อ้อยน้องบลูนะครับ
รอสักครู่
เอาเคลียร์ไปดีนะครับในรอบนี้ เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตจัดให้เป็นรอบบัตรเหมากันต่อนะครับเดี๋ยวรอบบัตรจองธรรมดาในรอบหน้านะครับรอบบัตรจองธรรมดาในรอบหน้าเดี๋ยวจัดให้กับผลงานเพลง
เออคนเยอะมาก จะบอกให้นะงานปอยหลวงที่นี่เป็นวันสุดท้ายคนเยอะมากๆนะครับ อยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ วัดบ้านโป่งนะครับ แต่ตอนนี้แอดเสียงไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้นะ
แม่ขออนุญาตเคลียร์ไปดีก่อนนะเคลียร์ไปดีก่อนนะครับเดี๋ยวเคลียร์ไปดีก่อน
แอดเสียงไม่ไหวแล้วนะครับ วันนี้มากับ มากับหญิงอ้อนะครับแล้วก็มากับ
เคลียร์ไปดีก่อนนะครับเดี๋ยวลงไปดีก่อนนะลงไปดีก่อน
พี่กรณ์นะครับ
นะครับเราไม่เอาเปรียบใครเนาะ
นะเจอคนหน้าตาดีมากมายเลย
ลงไปดีก่อนนะครับ นี่ลงไปดีก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ นะครับ เอาเก้าอี้ไว้ให้น้องๆนางรำนะครับ เราจะไม่เอาเปรียบใครนะครับเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
อันนี้เด็กชายฟุกนะครับเด็กชายฟุกแล้วก็อันนี้นาฟอง
ไม่ต้องกลัวขึ้นไม่ได้เดี๋ยวอุ้มขึ้น ครับ
อ้าวทำไมเขาหยุดหยุดทำไมอ่ะ
เออ ทำไมได้อยู่นี่สิ รอบนี้ขออนุญาตจัดให้สักสี่ผลงานเพลงนะครับเดี๋ยวจัดให้สี่ผลงานเพลงนะครับเดี๋ยวรอบนี้เปิดหัวกันกับผลงานเพลง
อ่ะสี่ผล สี่ผลงานเพลงมาแล้วครับเต้นกันยาวๆไปเลยครับ
สวยขยี้ใจอีกสักรอบหนึ่งนะครับสวยขยี้ใจเมียน้อยคอยรักพี่จนปนหลงวัดนะครับแล้วก็รวมไปถึง Happy Birthday ใครสักคนหนึ่งนะครับเดี๋ยว จะประชาสัมพันธ์ประกาศชื่ออีกสักรอบหนึ่งนะนะครับรอบนี้เป็นรอบเหมาจากทางด้านน้องบีมนะครับน้องบีมบ้านห้วยงูนะครับน้องบีมบ้านห้วยงูนะครับร้านหลังบ้านนะครับร้านหลังบ้าน
อันนี้เป็น รำวงย้อนยุคนะครับใครไม่เคยเห็นบรรยากาศของรำวงย้อนยุค
ร้านหลังบ้านนะครับร้านหลังบ้านนะครับ
นะครับ งานวัดหรืองานปอยหลวงต่างจังหวัดก็
เราไปถึงรอบเหมาจากด้านแก๊งมังฝางนะครับแก๊งมังฝาง
จะเป็นเวทีเพลงประมาณนี้นะครับ
นะครับแก๊งมังฝางนะครับแก๊งมังฝางนะครับเหมาขึ้นมาหนึ่งรอบบันเหมานะครับตามด้วยเราเหมาจากทางด้านโรงกลึงช่างแบงค์นะครับโรงกลึงช่างแบงค์นะครับเหมาขึ้นมาห้ารอบบันเหมานะครับโรงกลึงช่างแบงค์เหมาขึ้นมาห้ารอบบันเหมานะครับเรียนเชิญนะครับต่อด้วยเราเหมาจากทางด้านผู้จัดการหนึ่งนะครับสาขาเฮงลิสซิ่งสาขาพร้าวนะครับผู้จัดการหนึ่งนะครับเฮงลิสซิ่งสาขาพร้าวนะครับสามรอบบันเหมานะครับคนดีมะพร้าวนะครับคนดีมะพร้าวนะครับคนดีมะพร้าวนะครับเหมาขึ้นมาห้ารอบบันเหมานะครับคนดีมะพร้าวนะครับท่านนายกชูศักดิ์เสตบลนะครับท่านนายกอบต ตำบลเขื่อนผากนะครับเหมาขึ้นมาห้ารอบบันเหมานะครับท่านนายกชูศักดิ์เสตบลนะครับ อบตเขื่อนผากนะครับเหมาขึ้นมาห้ารอบบันเหมานะครับร้านสมเพชรบ้านโป่งนะครับร้านสมเพชรบ้านโป่งนะครับร้านสมเพชรบ้านโป่งนะครับเหมาขึ้นมาสองรอบบันเหมานะครับเสียเบียร์นะครับเสียเบียร์สุพิราชนะครับเบียร์สุพิราชนะครับเหมาขึ้นมาหนึ่งรอบบันเหมา กุ้งมะพร้าวนะครับกุ้งมะพร้าว กุ้งมะพร้าวนะครับเอาขึ้นมาหนึ่งรอบบันเหมานะเดี๋ยวเชิญนะครับตามด้วยรอบเหมาเชิญนะประธานเบียวคนดีนะครับประธานเบียวคนดีนะครับไม่ลงคนดีนะครับไม่ลงคนดีนะครับคนดีมะพร้าวนะครับคนดีมะพร้าว คนดีมะพร้าวนะครับคนดีมะพร้าวนะครับตามด้วยเราเหมาจากทางด้านวัยรุ่นบ้านบอลนะครับวัยรุ่นบ้านบอลนะครับเสียเบียร์สุพิราชนะครับเสียเบียร์สุพิราชเหมาขึ้นมาเพิ่มเติมอีกห้ารอบเหมานะเสียเบียร์สุพิราชนะครับช่างแม็กผาเพิ่มพูนนะครับช่างแม็กผาเพิ่มพูนนะครับผอบ้านโป่งนะครับผอบ้านโป่งนะครับผอบ้านโป่งนะครับเรียนเชิญนะครับเสียเบียร์สุพิราชนะครับเหมาขึ้นมาเจ็ดรอบเหมานะเสียเบียร์สุพิราชนะครับ ทุ่งน้อย เอฟซี
เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะได้ไปฟังเพลงแบบมันๆเลยนะฮะ
นะครับทุ่งน้อยเอฟซีเอ็มบ้านโป่งนะ ทุ่งน้อยทุ่งน้อยเอฟซี เอ็มบ้านโป่ง วรางคณาวัสดุก่อสร้างเสียใดนะครับบ้านโป่งนะครับเหมาขึ้นมาสองรอบบันเหมานะครับ เจด้ามันโป่งนะเจด้ามันโป่งนะครับเจด้ามันโป่งนะครับหนึ่งรอบเป็นเหมานะครับไอบีแมคโครปาลันนะครับไอบีแมคโครปาลันนะครับเหมาขึ้นมาหนึ่งรอบเป็นเหมานะครับซับสทประพัฒนะครับซับหลานสทประพัฒนะครับเดอะทอยคอฟฟี่นะครับเดอะทอยคอฟฟี่นะครับเหมาขึ้นมาหนึ่งรอบเป็นเหมาร้านน้องส้มผลไม้คิวรถเมย์นะครับร้านน้องส้มผลไม้คิวรถเมย์นะครับตามด้วยรอบเหมาจากทางด้าน เอ็น ที Sound น้ำแพร่ก้าวหน้านะครับ เอ็น ที Sound น้ำแพร่ก้าวหน้านะครับเหมาขึ้นมาส่งรอบเป็นเหมา เจ วาย การค้านะครับ เจ วาย การค้า เจ วาย การค้าเหมาขึ้นมาหนึ่งรอบเป็นเหมานะครับน้องไนซ์นอยนะครับน้องไนซ์นอยลูกพ่อน้องไดนาโมนะครับน้องไนซ์นอยนะครับลูกพ่อน้องไดนาโมนะครับหนึ่งรอบเป็นเหมานะครับปิดท้ายในรอบนี้เป็นรอบเหมาจากร้านร้านหลังบ้านนะครับเหมาขึ้นมาเพิ่มเติมเป็นสามรอบบัตรเหมานะครับเหมาขึ้นมาเพิ่มเติมเป็นสามรอบบัตรเหมานะครับอ่ะจัดให้ ในรอบนี้สี่ห้าผลงานเพลงเปิดหัวกันกับผลงานเพลงสวยขยี้ใจเมียน้อยคอยรักพี่จนปหลงวัด
อ่ามาแล้วครับเตรียมพร้อม อ่ะเตรียมพร้อมจ้า
ร้องไปถึง Happy Birthday เอาดิเชิญ ใครรู้ตัวว่าสวยขยี้ใจบนเวทีเลยนะ สวยขยี้ใจสาวไม่ห่างทางตา ลูก สวยแล้วก็ใส่เขินเขิน สวยเหลือเกินอยากให้ชี แม่เจ้าสิ่งที่ลูกดีก็โมได้ทีก็โมพูดได้นะ เยี่ยมมาก
โอ้ พลังงานสาม อีเลียสนองวาสนา ได้แน่นะ
เอาก่อนครับคุณเดช
ได้ไหมคนดี สิมีบุญ
วัดบ้านโป่งครับวัดบ้านโป่งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
สามเลียสีดังอีลี
เอาหลงรักเธอเข้าแล้วน้ำไม่เยอะ เชื่อเชื่อเชื่อ เอาหัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยืนรอง อาเธอเธอเธอทางเลือผู้ชายแม่สตรี สงรักพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา ไปไปไป
ใจ รักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลายให้เธอเป็นดวงสุดท้ายของดวงมาเรา คน
ยกไปไปรุ่นเอ้ย ขอบคุณพี่น้องหมู่สิบตำบลสันทรายด้วย นำที่มาในด้านสองแล้วก็ต้นคนสวย จากน้ำแพร่ แล้วก็รวมไปถึง เจ๊อ้อยน้ำรูเจ๊อ้อยน้ำรู อ้าว หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมยายีฮิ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  และหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถ้าเธอเธอเคยผ่านมือผู้ชายเป็นสตรีมือสองสองรักอีหน่อยน้องคิดซะว่าเอา ไป
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านเป็นผู้ชายแบบสตรีมือสอง สงรักพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา บุญ
เลยยอดหัวใจได้คนรักกับพี่ ไปไปไหน และพี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนที่มาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ ตาคนดี เพียงเพียง
การเป็นแม่บ้านมาเป็นเมีย น้ำไม่ยอมยายี
สวยแล้วยังไปเป็นเมียน้อยเขาคิดเบิ่งคิดเบิ่งคิดเบิ่ง
โอ้แม่ดอกลำดวนเจ้าไม่หัวละกลับเกิดก็รักเธอรักกันในวันบ้านไม่ขาดเลยที่เป็นล้านใจเขาให้เขาเป็นไฟของ สู้บอกว่าคิดถึงเขาแต่มาบอกแค่มาคืน
เลิกคือบ่อยใจ ควายจะมีน้ำตาก็รักให้จนจนใจกันถึงได้ตลอดมาวันนั้นน้องน้อยน้อยตลอด ที่พี่น้องให้เป็นเมียน้อยตลอดดูแล
เจ้าไม่รักไปเลยยังไม่รักเราเขาก็รักรักรักเราเองจะได้ ว่าเราจะรักกันในคำว่ารัก พี่จำได้ไหมล่ะช่วงนี้ไว้คือพี่เรื่องเป็นความพี่จะไปพี่แน่
น้องไม่น้อย ของเธอ